สวัสดีครับ พี่น้อง ชาวเครื่องเสียงครับผม บ่าวหน่อย ชัยยัน ซาวด์ครับ วันนี้มาตั้งเวทีอยู่ บริษัทรีไซเคิลวงพาณิชย์ครับพี่น้อง ยามบ่ายครับ ตั้งแล้วแต่ประมาณเที่ยงครับ นี่ก็ ลองเครื่องเช็คซาวด์ ที่ลองเครื่องเช็คซาวด์แล้วก็ จะ รอเจ้าภาพครับ งานเลี้ยงปีใหม่ครับพี่น้อง อยู่วงพาณิชย์ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินชม บริเวณงานครับพี่น้อง วงพาณิชย์รีไซเคิลครับ อยู่เส้นรอบเมืองยโสธรครับพี่น้อง รอบทิศเพิ่น รับซื้อของเก่าครับ วันนี้ลงเบสข้างละหกครับพี่น้อง ลงเป็นเวทีห้าขาครับ นี่อยู่ติดกับถนน ถนนใหญ่เลยครับ ถนนสี่เลนครับ ตรงกับวันที่ 27 ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 กว่าๆครับ ลูกน้องไปเดินในเมืองครับ เหลืออยู่ผู้หนึ่งไปเดินในเมืองสามคนครับ เหลือแต่ไฟฟ้าครับพี่น้อง บ่ทันได้ติดครับ ลงเบสข้างละหก แขวนข้างละสองครับพี่น้อง วันนี้น่าจะลงบีมสี่ตัวครับ เป็นงานเลี้ยง มีหมอลำ หมอลำซิ่งคู่หนึ่งครับ จารย์คมสันครับ น้องคิม เข็มศิลา ไพสวรรค์ครับ เป็นมาร้องเพลงครับ บ่แม่นลำครับพี่น้อง มาร้องเพลงให้เจ้าภาพฟัง ในรูปแบบร้องใส่คาราโอเกะครับ เพิ่นบ่เอาหางเครื่อง เพิ่นบ่เอานักดนตรีครับพี่น้อง บริษัทใหญ่เลยครับ รถหลายคันครับ วงพาณิชย์ สาขายโสธรครับ เบียดข้างละหกครับ ครับ แขวนข้างละสองครับพี่น้อง เป็นตู้บ้านๆครับ พาเดินชมบนเวที เวทีก็ตั้ง แบบง่ายๆสบายๆครับ เหลือแต่ไฟฟ้าครับพี่น้อง นี่เขามาขายของเก่าครับ แต่ว่า วันนี้เพิ่นปิดแล้วครับ แต่ว่าประตูบ่ได้ปิด รถก็เลยเข้ามา เข้าใจว่า เพิ่นยังซื้ออยู่นะ เส้นรอบเมืองครับพี่น้อง บ่ ถ้าคือตอนนี้อากาศบ่หนาวครับ รู้สึกว่าร้อน ร้อนอยู่ครับ พาพี่น้องเดิน ชมระบบครับ แล้วก็สิ พาพี่น้องทดสอบเสียง ฟังเสียงจักเล็กจักน้อย พาไปชม ขุมพลังครับ ครับโอ้ย้อนแสงครับพี่น้องใส่โน้ตบุ๊ก คุมพลังครับบ่มีหยังหลายครับเป็นเครื่องเสียงล่างหยาครับพี่น้อง ครับเบียดเป็น power amp Modify 5000 VZ MT 5000 VZ Mark II 2แท่นครับครับแท่นหนึ่งแท่นสองครับ แล้วก็ Modify 5000 VZ รุ่น จอขาวครับรุ่นแรกสองแท่นครับ ครับกลางแท่นละสองใบครับ เบียด แท่นละหกใบครับ กลางนี่คือ แท่นละสองตู้ ตู้ละสามดอก รวมแล้วก็เป็น6 คูณ 6ครับ เป็น12 คูณ 12มอนิเตอร์ครับ channel เดียวครับครับแต่มอนิเตอร์หน้าครับ เป็น AJH ครับสองใบครับแล้วก็ปลั๊กไฟธรรมดาครับ แล้วก็ มี mic X32 ตัวหนึ่งแล้วก็ quad อนาล็อกธรรมดาครับแล้วก็ไมค์ โฟพัดครับ เหลือสองใบครับบนรถ เหลือคือสภาพบนข้างบนรถครับพี่น้อง บนรถกับโลกครับ แต่ พอดีถือโอกาสวันนี้ก็ที่ได้เป่าฝุ่นออกน้ำ ใส่สเต็ป120แอมป์ของ เจริญสุขครับพี่น้อง ทีมงานมาและบาดเดี๋ยวพาไปสัมผัสทีมงานว่าคะเนตจังไหนไปจังไดมาจังไหนครับ ไป230ครับ230ครับ ทางละหกครับ ไป เอ้ย ตามทีมงาน เฮ้ยบ่าวแอมเบิ้ง โอ้บ่าวแอม คืออ้วนพี่ให้แต่
เก็บเพียงไม่ได้ยัง
ไอเฮียน เป็นจังไหน ไอ้ใจฮ้อนบ่
บ่ฮ้อนก็ได้
บ่ฮ้อนหรือหนาว
พออยู่
แม่นบ่ เมื่อยบ่มื้อนี้ เมื่อยยังดิ ว่างันไปไสก่อนว่างัน
กินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวดิ
แบบเด็ดเลยพี่เดี๋ยว
เป็นไง
ข้ามสี่นะ
เป็นไงบ่าวช่าง
แค่ข้ามสี่แล้ว
ปอบตาคือดำเนี่ย โอ้บ่โชว์เลย <laughs> กินขนมเตยเลยบ่าวแอมนี่หมอนี่ กินแม่นกินน่ะ ช่องหยังบ่บ่าวแอม ช่องหยังบ่ทุกมื้อนี่ บ่บอกช่องทีมช่องแล้วเดี๋ยวพาพี่น้องฟังเสียงครับพี่น้องไปชมน้ำกันครับ ไปชมไปฟังน้ำกัน นี่คน